และแล้วสิ่งที่คนแบบเรารอคอยก็มาแล้วค่ะ นั่นก็คือ iOS สิบห้า
iOS เดี๋ยว
อะไร
มันเป็น beta ไม่ใช่เหรอพี่
Public Beta แล้วเวอร์ชันนี้
แต่มันก็ไว้สำหรับนักพัฒนาหรือเปล่า
เราก็ไม่ได้ลงในโทรศัพท์มือถือแล้วค่ะ เพราะถ้าลงในมือถือจริงๆที่เราใช้ทุกวันเนี่ยก็คงไม่กล้าลงหรอกค่ะ กลัวชวน ก็เลยลงในเครื่องนี้ของแจนแทน นี่ไง
จัดให้ค่ะ iOS สิบห้า กับ สิบห้า ข้อที่น่าสนใจค่ะอย่างแรกเลยที่แจนชอบคือ FaceTime เพราะว่ามันเหมาะกับยุคนี้มาก Conference ได้หมดเลย คุยกับทุกคนรู้เรื่อง
ใช่เลย แล้วสามารถใช้คุยกับ Android Windows ได้แล้วด้วยนะ ขอแค่มีคนใช้ Apple มีอยู่เครื่องหนึ่งก็พอ
สร้างลิงก์ใช่ไหมแล้วก็ส่งต่อได้เลย อยากจะบอกว่าเหมาะกับพี่ซีมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าไม่จำกัดเวลา
เพราะอะไรอ่ะ
พี่ซีชอบไม่ซื้อซูม สี่สิบนาทีตัดตัดตัด
เพิ่งซื้อซูมเมื่อวานเลยอ่ะ
ยกเลิกค่ะ แถมยังสามารถ share screen ได้ด้วยนะพี่ iOS สิบห้าก็
เหมือนว่าเราทำรีวิวคลิปนี้กัน เสร็จปั๊บเนี่ยพอเราตัดต่อเสร็จเราก็โยนเข้าไปดูใน FaceTime ด้วยกัน คอมเมนต์ได้เลยอะ
ใช่ หรือว่าแบบอยากดูหนังพร้อมๆกัน หรืออยากจะทำอะไรเงี้ยก็ทำได้เลย
iOS สิบห้า ข้อที่สองที่ซีชอบมากก็คือ Spatial Audio หลักๆเลยเนี่ยคือพลังเสียงรอบทิศทางที่เอาไว้ใช้กับตัว Apple ที วี
คือจริงๆ ตอนแรกมันออกมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่มันรองรับไม่กี่แอปไง พอมา iOS สิบห้า เปิดรองรับหลายแอปมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix ตอนนี้ได้หมดเลยค่ะ
FaceTime ก็ได้จ้า อย่าง FaceTime ทำให้เรารู้สึกเหมือนเรากำลังคุยอยู่กับคนคนนั้นจริงๆ หรือ YouTube ทำให้ความรู้สึกแบบอื้อหือพลังเสียงรอบทิศทางมันกระหึ่มมาก
กระหึ่มใช่ไหมอยู่แล้ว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 แบบ AirPods อย่างนี้ Pro อย่างนี้ใช้ได้ป่ะคะ
AirPods Pro ใช้ได้ AirPods Max ใช้ได้ แต่ AirPods รุ่นก่อนหน้าบ่ได้เลย
ฟีเจอร์ที่สาม ปรับข้อความของแต่ละแอป แอปเนี้ยแม่ต้องชอบ เพราะว่าคนที่ชอบขยายข้อความใหญ่ๆในมือถือนะ คือถ้าสมมติแต่ก่อนปรับอันเดียวมันไปทุกแอปเลย แต่ตอนนี้คุณสามารถเลือกได้ว่าแอปนี้อยากให้เล็กแบบแชทเนี้ยไม่อยากให้ใครอ่านก็เล็กๆไว้ แต่ถ้าแอปอื่นอยากให้ใหญ่ก็สามารถขยายใหญ่ได้เลยค่ะ วิธีการง่ายๆค่ะ เข้าไปที่ Setting แล้วก็เข้าไปที่ Control Center นะคะ แล้วก็เพิ่มคำว่า Text Size นี่ พอเพิ่มเสร็จปุ๊บ ลากลงมา ก็จะเห็นคำว่า Text Size อยู่ตรงนี้เลย ก็จะเป็นตัว A สองตัวนะ เล็กกับใหญ่ วิธีการใช้งาน สมมุติว่าเราเปิดแอป Note ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเขียน hello แล้วสมมติอยากให้มันตัวใหญ่ แล้วก็ลากลงมาค่ะ แล้วก็จะเลือกว่า Note only ก็คือเฉพาะแอป Note เท่านั้นที่จะใหญ่ขึ้น ก็ขยายไปเลยค่ะ ฟึบ ใหญ่หมดเลย หรือจะให้มันเล็กลงก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลดลงมาให้มันเล็กลง แต่ถ้าอยากให้ทุกแอปเปลี่ยนไปเหมือนกันหมดเลย ให้คุณกดตรงนี้นะคะ all app
ไปตั้งค่าให้แม่ซะค่ะ ข้อที่สี่ การเปิดหน้าเว็บบน Safari World เนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เอ้า
Safari World อะไร
Safari Safari ทุกอย่างที่เป็น tab bar เนี่ยจะมาอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวก่อนนะ ย้ายมาอยู่ข้างล่างแล้วมันยากกว่าเดิมหรือเปล่าพี่
ไม่ยากกว่าเดิม มันใช้มือเดียวได้ด้วย สะดวกสุดๆเลยนี่ตรงนี้
อันเก่าอยู่ข้างบน อันใหม่อยู่ข้างล่างเห็นไหมอ่ะพี่ลองกดตึ๊กอ่ะมันก็จะพิมพ์ได้
ตรงนี้
เวลาเปลี่ยนแท็บของจันก็จะกดตรงนี้ ของพี่กดแท็บยังไง
ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลยจ้า
เห็นไหมคะ เปลี่ยนได้
รอบนี้สามารถ group tab ได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือฟีเจอร์ในการ group tab ที่เป็นเว็บไซต์ประเภทเดียวกันที่เราไปเปิดไว้ให้อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน
คือจริงๆ ข้อดีมันคืออะไรรู้ป่ะคะพี่ สมมติเรากำลังจะไปทริปด้วยกัน แล้วพี่ทำ research ไปหมดแล้วว่า เออ เดี๋ยวเราจะไปทริปอเมริกาลงตรงนี้ ตรงนี้ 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 ปุ๊บ search ครบหมดใช่ป่ะ พี่สามารถส่งอันนี้ทั้งหมดให้แจนได้
อืม
เลยทั้งอัน ไม่ต้องมานั่งส่งทีละอัน
ทีมงานก็สามารถทำต่อได้
ถูกต้อง
ดีจัง
ข้อที่ห้าค่ะ สามารถเข้า Safari ที่ถูกบล็อกได้โดยไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น เลย
จะดีเหรอ
คิดอะไรอ่ะ เอ้ยนี่
อะไรหับหับอะสักอย่างหนึ่งอะคนต้องเข้าเยอะแน่เลย
ไม่รู้จัก นี่คือเอาง่ายๆ คือคุณต้องซื้อ iCloud Plus ก่อนนะคะ เดือนละ สามสิบห้า บาท คุณก็จะสามารถ access เข้าไปได้ในเว็บไซต์ที่มันถูกบล็อกค่ะ
อืม ต้องจ่ายเงิน
จริงๆ ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรที่เราอยากเข้าแล้วไม่อยากให้ใครรู้ มันก็จะเป็นเหมือนแบบ private มากขึ้นนะ
แถมบน iOS สิบห้า ยังสามารถมีการซ่อน ไอ พี address ได้ด้วยฟีเจอร์นี้ด้วยนะคะ อืม เสร็จโจร
จะดูอะไรอ่ะ
ดูอะไร ฟีเจอร์ที่ หก การคัดลอกข้อความ เอาแล้วสิเปิดกล้องทำไม ก็เพราะว่ากล้องมันเป็นมากกว่ากล้องแล้วเลยสิคะ มันเอาไว้สแกนสำหรับคนทำวิจัย เห็นแบบข้อมูลข้อความอะไร ถ่ายเสร็จปั๊บคัดลอกข้อความได้เลย ดูนะครับ
ลองเลยค่ะ
นี่ ไม่ต้องกดถ่ายนะ เห็นไหมเห็นไหม มันก็จะมีวงกลมสีเหลืองๆอยู่รอบๆนะคะ ตัว text ข้อความนะคะ เอาโชว์เสร็จแล้วเราก็ลากเข้ามาได้เลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ข้อความที่ซีอยากจะ copy
จริงๆ ไม่ใช่แค่แบบว่าถ่ายแล้วก๊อปนะพี่ พี่สามารถเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนี่ สมมติพี่เข้าไปที่ Safari ใช่ป่ะคะ แล้วสมมติว่าพี่เปิดเอ่อ
หรือพี่อยากซื้อหนังสือเล่มนี้อะสมมติ
อ่ะสมมติพี่คำว่า life quote
อือ
ทีนี้ในรูปภาพมันมีข้อความ แต่ก่อนถ้าเราอยากได้ข้อความนี้เราก็ต้องแบบเซฟเข้าไปก่อน
อืม
หรือจะไปผ่านแอปอะไรที่แบบ
ถูกต้องกลัวลิขสิทธิ์กลัวลิขสิทธิ์
detect ใช่อันนี้ก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ นี่คุณก็ก๊อปได้เลย ข้อความในนี้เห็นปะ แล้วก็เอามาวางใช้งานได้เลย
จริงๆแล้วฟีเจอร์นี้ไม่ใช่แค่ส่องข้อความเพื่อ Copy ข้อความมาได้อย่างเดียวนะ ส่องแล้วแปลเลยเหมือน Google Lens ก็ได้ แต่ไม่ต้องโหลดแอป Google Lens แล้ว
星期二。
กดกล้องสมมตินะ นี่คือของเรา เราก็ส่อง ฟึบ
กดเลย หลังจากนั้นก็
เข้าไปที่ translate ค่ะ
เข้าไปที่ translate
อ่ะ เป็นฝรั่งเศสละ
Le Lalo les Ulititime. Snacker. Réservé.
ถูกปะ
ไม่ค่อย make sense ในรูปประโยคเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ ไม่ค่อยเหรอ
เออ แต่ก็โอเคนะ โอเค อ่ะอ่ะเอาเป็นว่าแปลได้แต่แปลเป็นคำ คำ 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 แยกไปยังไม่ฉลาดเท่า Google
ข้อที่เจ็ดค่ะ ยังอยู่ที่การคัดลอกเหมือนเดิม แต่เป็นการคัดลอกภาพและข้อความข้ามแอปพลิเคชันได้
ไม่เก็ตเลย ช่วยทำให้ดูหน่อย
อ่ะ งั้นเอางี้ ขอถ่ายรูปรูปหนึ่ง สวยๆดิ ภาพก็ต้องสวยๆ ไม่มีใครอยากดูภาพไม่สวยหรอกนะ โอเค ดูนะคะ ก็ปุ๊บกดรูปค้างไว้นะคะ เสร็จปุ๊บพี่ก็ออก เอามือ เอานิ้วนี้กดค้างไว้ออก ปุ๊บกดเข้ามาที่โน้ตค่ะ ฟึบ
อ๋อแปะลากแปะ
ใช่
เหนื่อยไหมสิ่งที่ทำอยู่
ก็เหมือนในคอมพิวเตอร์ไง copy paste ทำได้เหมือนกันหมดเลย
โอเค โอเค
คือแค่แบบเราต้องเอานิ้วจิ้มมานิดนึงอย่างเงี้ยอะสมมติ
มี trick นิดนึง มี trick นิดนึง
ใช่
ข้อ แปด notification จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะ notification ที่เรารำคาญไม่ได้อยากจะดู มันจะกรุ๊ปเอาไว้เป็นเรื่องเดียวกันแล้วเราสั่งให้มันปิดไม่ต้องเด้งได้
โห อย่างงี้พี่ซีก็ไม่อ่านไลน์เลยดิ คนชอบดองไลน์อย่างเงี้ย พอ เอ ไอ มันฉลาดอ่ะ มันรู้ว่าพี่ซีไม่อ่านไลน์มันก็เก็บไปหมดเลยดิ
กำลังมีสมาธิทำงานโย
โห งี้ไม่ดีเลยดิ เก้า ค่ะ สามารถเช็คแสง ยู วี ได้ โดยเข้าไปที่ weather นี่ เสร็จปุ๊บ ก็จะมีคำว่า ยู วี index นะคะ ก็กดเข้าไป เนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าอะไร กด
เราจะต้องเช็คแสง ยู วี จริงเหรอ
ก็เดี๋ยวหน้ามีฝ้าไงจ๊ะ ฟีเจอร์ที่ สิบ do not disturb หรือที่เราเห็นเป็นรูปพระจันทร์ใช่ไหมคะ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า โฟกัส
ฟีเจอร์นี้เหมาะกับพี่มาก
ไม่ควรเลย พี่ซีไม่ควรมีฟีเจอร์นี้เลย แค่นี้พี่ซีก็ไม่อ่านไลน์แล้วพี่จะโฟกัสอะไรนักหนา
ถึงพี่จะเปิด Do not disturb แต่มันสามารถเซตได้นะคะว่าใครคือบุคคล privilege ที่จะได้ทะลุโฟกัสเราเข้ามาหาเราได้ แต่เดี๋ยวพี่โทรกลับก็ได้นะ บางทีถ้าพี่กำลังโฟกัสอะไรอยู่อ่ะ
เวลาเราโทรไปแล้วไม่ติดอ่ะ
อืม
มันเป็นความรู้สึกกังวลและเป็นห่วงไง
ก็นี่ไง iOS สิบห้า เนี้ยเขาไม่ได้แค่เปิดโหมด Do not disturb แต่มันสามารถสร้างโหมดต่างๆได้ว่ากำลังทำงาน กำลังประชุม กำลังนั่งสมาธิ กำลังเขียน coding
สงสัยต่อไปนี้จันคงได้ message ว่ากำลังปลูกต้นไม้อยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
โหมดเนี้ยที่ซีว่าดีมากคือมันทำให้เราทำสิ่งที่ทำอยู่ได้อย่างมีโฟกัสมากยิ่งขึ้น ไม่ถึงกับทำอย่างอื่นไม่ได้เลยโอเคปะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเปิดโหมดที่กำลัง work คือกำลังทำงานอยู่ คุณอาจจะได้รับแอปพลิเคชันที่เป็น notification เฉพาะแอปทำงาน เช่น Trello ที่แบบเอาไว้ track การทำงานของทีมงานทุกๆคน แต่อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้มันโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า
แล้วสมมติว่าระหว่างนั้นมีเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานโทรมา มันก็ส่ง message ไปบอกเขาเลยทันทีถูกป่ะคะว่า
ใช่แล้ว มันเพื่อความไม่เข้าใจผิดต่อกัน
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่แจนลองอะเวลาสมมติเราเปิดโหมดอะไรก็แล้วแต่ใช่ป่ะคะ มันยังไม่สามารถเซตให้มันเป็นแบบเอ่อ message auto reply ได้ เขายังไม่เปิด เพราะอาจจะเป็นแค่ beta อยู่ใช่
Public Beta อยู่
ฟีเจอร์ สิบเอ็ด เช็คข้อมูลรูปภาพได้ค่ะ ดูนะ มองกล้องแจนเร็ว ปึ๊บ พอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ สไลด์ขึ้นบนค่ะ นี่จะขึ้นบอกหมดเลยว่าถ่ายเมื่อวันพฤหัสที่หนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่งทุ่มสามสิบสี่
พระเจ้า
รูปภาพชื่อไฟล์ว่า img underscore ศูนย์หนึ่งหกสี่ ถ่ายด้วย Apple iPhone สิบสอง
เฮ้ยละเอียด ไป
ใช้กล้อง wide camera เท่านี้ f เท่านี้ นี่หมดเลย ใช้ไอ
มาหมดเลยเหรอ
เอสโอเท่าไหร่ หมดทุกอย่างเลย
ไอ เอส โอ ค่า F พระเจ้า
ดูได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ขนาดภาพขนาดไฟล์มีหมด แล้วถ้าเกิดพี่โทรพี่ใช้แบบโทรศัพท์มือถือ ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้รุ่นอื่น รู้ปะ
แบบว่าส่งมาหาแจนใช่ปะแล้วแจน save ใช่ปะ
อืม ใช่
ได้เดี๋ยวแจนจะลองให้ อย่างรูปภาพนี้แจน save มาจากอินเทอร์เน็ต พอสไลด์ขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นเลยว่า no camera information รูปนี้เป็นที่ไหน save มาจาก Safari
โอ้โหเยี่ยมเลย ละเอียดเนาะ ฟีเจอร์ที่ สิบสอง อันนี้สุดยอด ใครที่ขโมยโทรศัพท์มือถือของเราไป ถึงแม้จะปิดเครื่องหรือทำ Factory Reset แล้ว ก็ยังหาเจอ
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันหลักการอะไรอะ
มันก็หลักการเหมือนกับการใช้ AirTag นั่นแหละ
คือใช้เครือข่ายของ iOS ทั้งหมดในการช่วยกันตามหา iPhone นี่เหรอคะ
ถูกต้อง ฉลาดจังเลยอ่ะ
อ๋อ เหมือนโดนด่าเลยอะ
<laughs> ตัวเครื่องจะมีการสำรองไฟไว้ เผื่อให้เครื่องอื่นสามารถจับสัญญาณบลูทูธแล้วส่งไปบอกเจ้าของได้ ฉลาดจริงเชียว เจ้าของก็ควรจะรีบตามหาให้เจออย่าปล่อยชิวนะคะ
จริงๆดีมากเลยคือควรจะทำมาตั้งนานแล้วจันรอมากคือแบบคือถ้าสมมติปิดเครื่องแล้วคนขโมยไปปิดเครื่องปุ๊บตามหาไม่เจอนี่แปลกนะแต่ว่าพอทำแบบนี้ก็คือเหมาะสมกับการช่วยตามหาโทรศัพท์จริงๆฟีเจอร์ที่ สิบสาม เลื่อนไปแก้ไขตัวหนังสือได้เป๊ะขึ้นเลยค่ะนี่สมมุติว่านิ้วเราใหญ่มากๆใช่ป่ะเวลาเราแปะเข้าไปเงี้ยนิ้วเรามันก็บังตัวหนังสือหมดแล้วแต่ว่ามันจะมีช่องข้างบนขึ้นมาให้เห็นว่าเราพิมพ์ผิดตรงไหนเราอยากจะกลับไปแก้ที่ตัวไหนมันก็จะถูกต้อง
ขยายซูมให้เหมือนแว่นขยายเลยอะ
ใช่เพราะถ้านิ้วใหญ่ปุ๊บจิ้มเข้าไปมันก็ปิดตัวหนังสือหมดแล้วไงคือจริงๆอันเนี้ยมันมีมาตั้งแต่เรื่อยๆจนถึงสิบสามแล้วก็เพิ่งตัดออกไปก็กลับมาใหม่ในสิบห้า
เกิดใหม่ ฟีเจอร์ที่ สิบสี่ แล้วนะ อันเนี้ยหลายคนต้องชอบ เพราะว่า widget ทำอะไรได้มากขึ้น ปรับแก้ได้เยอะขึ้น ปกติแล้วอะ widget ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถลบสิ่งที่เราไม่ได้ใช้หรือไม่ได้ต้องการเลยได้ แต่ตอนนี้ลบได้ตามใจชอบเลยจ้า ตืดหาย
เฮ้ยลบอะไรออกไปอ่ะ
แล้วก็บวกเพิ่มได้ด้วย เพียบเลย อยากใช้อันไหนใส่เข้าไปเลยค่ะ
แอบลบผิดอันหรือเปล่า
ลบผิดอันก็ใส่เข้าไปใหม่ได้ เรียบร้อย และฟีเจอร์สุดท้ายใน iOS สิบห้า ที่เราเลือกมาพูดกันในวันนี้ก็คือฟีเจอร์ในการอัปเดต patch ความปลอดภัยให้กับ iOS สิบสี่ สำหรับคนที่ไม่ได้อยาก go ไปเป็น iOS สิบห้า ซะหน่อย
หมายความว่าไงคะ
คือ Apple บอกว่าถ้าแจนจะไม่เอา iOS สิบห้า เขาจะไม่อัปเดต patch ความปลอดภัยนะจ๊ะ
อ๋อก็เพื่อบังคับให้แจนต้องอัพ iOS สิบห้า
ใช่ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วจะใจดีก็คือใครยังอยากใช้
อืม
iOS สิบสี่ ต่อ ก็จะคุ้มครองบน patch ความปลอดภัยที่อัปเดตให้จ้า
ก็คือให้ความปลอดภัยครอบคลุมทุกคนจะใช้ iOS อะไรก็ตาม
ถูกต้อง
ไม่บังคับแล้วดี
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นของ iOS สิบห้า ซึ่งมีฟีเจอร์ใหม่อีกเพียบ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 เลย แต่ตอนนี้ที่เราทดสอบเป็น Public Beta ใครใจกล้าไปก่อนเล
แต่คือต้องบอกไว้ก่อนนะคะ
ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีบางอันที่ยังไม่สามารถใช้งานได้ หรือใช้งานได้ยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติใครโหลดมาลองแล้วเนี่ยก็ก็แบบทำใจไว้หน่อย เพราะว่ามันยังไม่ใช่เวอร์ชันสมบูรณ์ บางอันมันก็อาจจะมี error เกิดขึ้นบ้าง
แต่ถ้าใครที่เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
ถือว่าเตือนไว้ก่อน
iOS สิบสี่ ขอใช้เถอะรับความเสี่ยงได้ อัพไปเลยค่ะ Public Beta แต่ถ้ายังไม่แน่ใจอย่ารนหาทีค่ะ รอเวอร์ชั่นเต็มจริงๆก่อนแล้วทุกอย่างจะใช้ได้ดีเหมือนที่คุณต้องการแน่นอน ดูคลิปวิดีโอเราแล้วชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องทางเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้อีกเยอะๆเลยค่ะ คอมเมนต์ด้วยเนาะ
เจนว่าดีค่ะ พี่ซีว่าไงคะ
เจนว่าดีซีก็ว่าดีค่ะซีว่าดี